เดี๋ยวได้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ เก่งครับ อร่อยไหมครับ อ่ำอ่ำสวัสดีค่ะ วันนี้พาลูกมาเล่นที่อำเภอมิยามะจังหวัดฟุกุโอกะนะคะเอ่อเป็นสไลด์ที่ยาวมากแล้วก็เหนื่อยมาก เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วมี มีซากศพใช่ไหม gravestone ใช่ไหม เออ ลองนะ เออ ตรงนี้บิ๊กนะ ว้าว Slowly ยุคลิก slowly นะ ช้าช้าว้าวเนี่ยกอก้อเนี่ยโยได้โยได้ go เย่ slowly นะโยได้ว้าว ว้าว ว้าวฮ่าฮ่าฮ่า slowly ไป go let's go bye bye นะรอ bye bye โยไดโกป๊าป๊าป๊าวะป๊าป๊า bye bye ป๊าป๊าวะ go โยได go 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 ไป
ไม่ได้
เออเรียกป๊าป๊าไหนป๊าป๊าครับ ป๊าป๊า ป๊าป๊า เรียกป๊าป๊า Can you call ป๊าป๊า อืม เว้ ว้าว big นะ big slide โลโลสไลด์ ว้าว กลับแล้วจ้า เหนื่อย แม่เหนื่อย พอดีฝนตกนิดหน่อยต้องรีบกลับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ